สวัสดีครับ นี่ ลงมาดำน้ำ หาปูหากุ้งครับ เราก็เหมือนเดิมครับ สาดไฟไป นี่เจอปูแล้ว จับดิครับ จับได้มาแล้วก็สาดไฟหาปูหากุ้ง เผื่อมีอีกครับ ดำไปก่อน ยังไม่หมดกันดำไปก่อน ไม่มีแล้วก็ขึ้นครับ นี่ ลงมาใหม่ ปึ๊บ ถึงพื้นแล้ว นั่น เจอปูพอดี ครอบไว้ แล้วก็ค่อยจับหยิบขึ้นมาครับ จะได้ไม่ต้องไล่ตาม แล้วก็สาดไฟไปอีก ยังไม่หมดกันก็ดำไปต่อครับ เผื่อเจออีก มันต้องมีนะฮะ เจอแล้ว กุ้งครับ เรียบร้อย ได้ทั้งปูทั้งกุ้งเลยมุดนี้ นี่ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ เอาปูเอากุ้งไปเก็บก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ